เนย์มาร์กองหน้าชาวบราซิล ย้ายไปเล่นที่ลีกซาอุด้วยค่าเหนื่อยมหาศาลแบบที่ชาตินี้ก็ใช้ไม่หมดนะครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายครับ เนย์มาร์ย้ายจากบาร์ซ่ามาเล่นที่ปารีสนะครับตั้งแต่ปี 2017 เขาอยู่กับเปแอสเชครับมานาน 6 ซีซั่นแต่ก็ไม่ได้เป็นที่รักของแฟนๆสักเท่าไหร่นะครับสาเหตุแรกครับก็คือเรื่องในสนามเนี่ยเนย์มาร์ได้ค่าเหนื่อยแพงมากสัปดาห์ละ 700,000 ยูโรครับแต่ว่าเจ็บออดๆแอดๆ4 ปีหลังสุดเนี่ยเขาลงเล่นในลีกเอิงไม่เกิน 22 เกมครับสาเหตุที่ 2 ก็คือเรื่องของพฤติกรรมนอกสนามครับที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยให้ใจกับสโมสรเท่าไหร่ครับเช่นเนย์มาร์อยู่ฝรั่งเศสมา 6 ปี แต่พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้นะครับหรือว่าในเกมนัดรองสุดท้ายเมื่อซีซั่นก่อนเนี่ยที่เปแอสเชได้แชมป์ลีกนะครับตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวบาดเจ็บอยู่ก็เลยไม่ยอมไปเชียร์เพื่อนๆในสนามแต่กลับบินไปดูฟอร์มูล่าวันที่โมนาโกแทนครับใจจริงของเปแอสเชเนี่ยอยากจะปล่อยเนย์มาร์เป็นอย่างมากเพราะว่าเก็บเอาไว้ทีมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแถมต้องจ่ายค่าเหนื่อยแพงมหาศาลอีกต่างหากครับซึ่งแฟนบอลเองเนี่ยก็อยากไล่เนย์มาร์ออกไปเหมือนกันถึงขั้นรวมตัวกันไปตะโกนด่าหน้าบ้านเนย์มาร์มาแล้วนะครับแต่ปัญหาสำคัญที่ทำให้เนย์มาร์เนี่ยปล่อยออกไปยากมากก็คือตัวเนย์มาร์เองเนี่ยเขาไม่คิดจะฉีกสัญญาครับเขาแฮปปี้ดีกับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 700,000 ยูโรคือจะโดนใครเกลียดแฟนบอลเกลียดโดนด่าอย่างไรก็ไม่สนเขานั่งรอรับเงินไปเรื่อยๆจนครบสัญญาในปี 2027 ก็ได้ครับถ้าเกิดคิดในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยการอยู่เปแอสเชต่อของเนย์มาร์ก็สมเหตุสมผลดีนะครับเขาเล่นฟุตบอลไปเรื่อยๆอีก 4 ปีได้เงิน week ละ 700,000 ครับคิดกลมๆเนี่ยครบสัญญา 4 ปีจะได้เงินอีก 145 ล้านยูโรหรือประมาณ 5,600 ล้านบาทครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเนย์มาร์เขาให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าแม้ว่าจะไม่มีความรักหลงเหลือระหว่างแฟนบอลกับนักเตะแต่ตัวเขาก็จะอยู่เปแอสเชต่อไปโดยไม่สนใจว่าจะถูกรักหรือว่าถูกเกลียดครับในมุมของเปแอสเชเนี่ยก็ต้องบอกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกปล่อยก็อยากปล่อยครับแต่ว่าไม่มีสโมสรไหนกล้าสู้ราคาอย่าว่าแต่ค่าตัวเลยนะครับแค่ค่าเหนื่อยเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าจ่ายแล้วครับบาร์ซ่าเนี่ยอดีตต้นสังกัดของเนย์มาร์ก็จ่ายไม่ไหวส่วนแมนซิตี้ก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นเวลาผ่านไปเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ครับในขณะที่ปารีสเนี่ยปวดหัวไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีในที่สุดพวกเขาก็ได้รับข้อเสนอที่ดีที่สุดจากสโมสรอัล-ฮิลาลครับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียที่ยื่นข้อเสนอมหาศาล 90 ล้านยูโรให้กับเปแอสเชพิจารณาครับอัล-ฮิลาลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ของลีกซาอุพวกเขาเคยประกาศตัวว่าอยากได้ลีโอเนลเมสซี่แต่ว่าเมสซี่ก็ย้ายไปอยู่อเมริกานะครับจากนั้นก็บอกว่าอยากได้ตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้แต่เอ็มบัปเป้ก็ไม่สนดังนั้นจึงเบนเข็มมาที่ตัวรุกคนที่ 3 ของเปแอสเชนั่นก็คือเนย์มาร์ครับสำหรับเปแอสเชเนี่ยนี่คือข้อเสนอจากสวรรค์เลยนะครับเพราะว่าไม่มีทีมไหนในยุโรปกล้าจ่ายค่าตัวขนาดนี้ครับทำให้เปแอสเชเนี่ยตอบตกลงกับข้อเสนอของอัล-ฮิลาลทันทีครับคือตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเนี่ยเปแอสเชไม่เคยขายนักเตะคนไหนในราคาถึงเลข 90 ล้านยูโรมาก่อนครับทีนี้สเต็ปต่อมานะครับทางปารีสเนี่ยก็ต้องภาวนาให้อัล-ฮิลาลตกลงสัญญาส่วนตัวกับเนย์มาร์ให้ได้ครับคือการจะให้นักเตะสักคนเนี่ยย้ายจากลีกยุโรปไปซาอุเนี่ยต้องมีข้อเสนอที่ดึงดูดใจจริงๆนะครับสำหรับข้อเสนอที่อัล-ฮิลาลยื่นให้เนย์มาร์เนี่ยต้องบอกว่าบ้าคลั่งมากๆนะครับถึงขั้นที่เนย์มาร์ปฏิเสธไม่ลงครับเช่นเรื่องของค่าเหนื่อยครับเนย์มาร์จะได้รับเงินปีละ 160 ล้านยูโรหรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยได้เงินสัปดาห์ละ 118 ล้านบาทครับเงินพิเศษครับชัยชนะทุกๆ 1 นัดเนย์มาร์จะได้รับเงินโบนัส 84,30 ยูโรหรือประมาณ 3.1 ล้านบาทครับค่าโซเชียลมีเดียครับทุกๆการโพสต์ทุกๆสตอรี่ครับที่โปรโมทสโมสรหรือว่าประเทศซาอุนะครับลงในโซเชียลมีเดียของตัวเนย์มาร์เองจะได้รับเงินครั้งละ 500,000 ยูโรหรือประมาณ 19 ล้านบาทครับรวมถึงสิทธิพิเศษครับเนย์มาร์จะได้รับเครื่องบินส่วนตัว 1 ลำและได้รับอนุญาตจากรัฐบาลซาอุครับให้อยู่ร่วมกับแฟนสาวบรูน่าเบียงคาดีในบ้านเดียวกันได้แม้จะยังไม่ได้แต่งงานกันก็ตามทีครับต้องบอกว่านี่เป็นข้อเสนอที่แบบดีมากสุดๆไปเลยครับทำงานสัปดาห์นึงเนี่ยได้เงิน 118 ล้านบาทก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลแบบเหลือเชื่อครับนั่นทำให้เนย์มาร์ครับตัดสินใจตอบตกลงกลายเป็นสมาชิกใหม่ของสโมสรอัล-ฮิลาลและเตรียมตัวจะลงสนามทันทีในเกมนัดต่อไปครับเรื่องราวของเนย์มาร์ก็จบลงตรงนี้นะครับนี่เป็นอีกครั้งที่พลังอำนาจเงินของซาอุดิอาระเบียสร้างความตื่นตะลึงให้กับโลกฟุตบอลอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ